Sharing Love Today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ Sharing Love Today.
ขณะนี้กำลังฟังรายการ Sharing Love Today แบ่งปันความรักจนสุดปลายแผ่นดินโลก จากพระวจนะของผู้รับใช้พระองค์ที่นำมาแบ่งปันคืออาจารย์ ปีรชัยโกแว ข้อมูลจากอาจารย์ชวนพิษโกแวส่งมาให้รายการโดยอาจารย์วิชาพีระเสถียร 2,000 ปีสู่วาระยุคสุดท้าย ในรายการ ชีวิตกับการทรงนำตอนที่3 2,000 ปี สู่วาระยุคสุดท้าย แต่จงรู้ไว้ด้วยว่าจะเกิดกลียุคในวาระสุดท้าย ผู้คนจะรักตนเองรักเงิน ชอบโอ้อวดหยิ่งยโสชอบด่าว่าไม่เชื่อฟังพ่อแม่ อกตัญญูไม่บริสุทธิ์ไม่มีความรักไม่ให้อภัยชอบนินทาว่าร้าย ไม่มีการควบคุมตนเองโหดร้ายไม่รักความดีทรยศหักหลัง หุนหันพลันแล่น ถือดีรักสนุกมากกว่ารักพระเจ้า ยึดถือทางพระเจ้าเพียงเปลือกนอกแต่กลับปฏิเสธฤทธิอำนาจของพระเจ้า อย่าไปคบคนแบบนี้2 ทิโมธีบทที่4ข้อ1ถึงข้อ5อัครทูตเปาโลพยากรณ์ชีวิต ในสังคมโลกเมื่อ 2,000 ปีมาแล้ว ว่าสังคมมนุษย์ในยุคสุดท้ายจะมีลักษณะเช่นไร ท่านกล่าวประหนึ่งตาเห็น สังคมในยุคของเรา มันเป็นยุคแห่งความเสื่อมศีลธรรมภายในจิตใจ และการประพฤติ ทั้งนี้เพราะมนุษย์ตัดตนเองจากพระเจ้าเปรียบเสมือนกิ่งไม้ที่ถูกตัดจากต้น กิ่งและใบมันก็จะค่อยๆเหี่ยวแห้งไป ครั้นเขาไม่เห็นดีที่จะรู้จักพระเจ้า พระเจ้าจึงปล่อยให้เขาเป็นไปตามใจปรารถนาบาปของเขา แต่โดยพระเมตตาของพระเจ้า ก่อนวันที่พระองค์จะรวบรวมกิ่งแห้งไร้ผลเหล่านี้เผาในกองไฟ ในวาระสุดท้าย พระเจ้าให้โอกาสมนุษย์โดยประทานพระเยซูคริสต์มาเป็นพระผู้ช่วย พระเยซูคริสต์พระบุตรพระเจ้าพระองค์สละเทวสภาพเทวสถานมาในโลกรับชาติเป็นมนุษย์ พระองค์ประกาศความรักของพระเจ้า พระองค์ยอมสิ้นพระชนบนไม้กางเขนไถ่บาปเรา และเป็นขึ้นจากความตาย ผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์จะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เราที่เคยเป็นกิ่งที่ตายแล้ว บัดนี้ถูก ต่อติดกับพระเจ้าผ่านทางพระคริสต์กลายเป็นกิ่งที่กลับฟื้นมีชีวิต ฉะนั้นชีวิตเรา ผลิผล แห่งความชอบธรรมท่ามกลางความอธรรมทั้งหลาย เราจึงเป็นความสว่างและเป็นเกลือในสังคมโลก ชีวิตของพระคริสต์ ในเราจะฉายแสงถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราคือดวงสว่างของโลก เราคือตะเกียงที่จุดไว้สว่างไสว ขอให้เราช่วยกันจุดตะเกียงแห่งความหวังแก่เพื่อนมนุษย์ร่วมกัน อาจารย์วีรชัยโกแว ขอถ้อยคำแบ่งปันหนุนใจจากพระวจนะของพระเจ้า จงเป็นพระพรสวมมงกุฎ แห่งชีวิตแก่ท่านและเป็นมงกุฎแห่งความรักเพื่อเป็นพระพรในชีวิตของท่านตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุค สวัสดี ครับ
Sharing Love Today แบ่งปันรักวันนี้ ใช้ทุกนาที บอกโลกนี้ถึงความรักที่จริงใหญ่ Sharing Love Today.